เพื่อนวันนี้นะพี่เปิ้ลไปศึกษาคลิปที่เป็นไวรัลมานะคะ เราก็อยากที่จะรู้ว่าเขาทำคลิปยังไงนะถึงเป็นไวรัลมีแสนวิวมีล้านวิวเลยค่ะ สังเกตแบบนี้ค่ะว่าคลิปที่เป็นไวรัลส่วนใหญ่นะ จะเป็นคลิปที่คนดูเนี่ยดูจนกระทั่งมีปฏิสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นกดใจให้เยอะนะคะ มีคอมเมนต์เยอะแล้วก็มีแชร์เยอะมากๆเลยพี่เปิ้ลเข้าไปดูในคอมเมนต์นั้นด้วยนะว่าเป็นคอมเมนต์อะไรส่วนใหญ่นะจะเป็นคอมเมนต์ที่พูดถึงเนื้อหาในคลิปด้วยค่ะ แสดงว่าถ้าเกิดเราทำคลิปให้คนดูชอบอะค่ะ ไม่ว่าจะชอบด้วยเนื้อหาในคลิปที่เป็นเรื่องของความบันเทิง สาระความรู้หรือแม้กระทั่งตลกนะคะ หรืออะไรก็ตามที่คนดูเขาดูแล้วเขาได้อะไรกลับไปเนี่ยเขาก็จะเกิดปฏิสัมพันธ์แบบที่ว่ามีใจมีเม้นต์มีแชร์นะคะ แต่ยังไม่พอค่ะสิ่งที่สังเกตได้เพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือคลิปเหล่านั้นน่ะจะใช้เพลงที่เป็นเพลงกระแสด้วยนะคะ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์กระแสด้วยค่ะ เพื่อนๆลองไปสังเกตดูนะว่าคลิปที่เป็นไวรัลอ่ะเป็นอย่างที่พี่เปิ้ลพูดหรือเปล่า แล้วที่สำคัญไปดูคลิปของเขาแล้ว เรากลับมาสร้างคลิปของเราให้เป็นไวรัลเหมือนกันนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะพี่เปิ้ลฝากแชร์ออกไปให้เพื่อนๆรู้ด้วยนะคะ ช่องของพี่เปิ้ลนะมีข้อมูลมาฝากทุกวันค่ะ